ค่ะ วันนี้มาพบกับแตงโมอีกแล้วนะคะ ค่ะแตงโมพามาดูนะคะ การติดตั้งผนังด้วย EPS foam นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทางลูกค้าเลือกใช้ตัว EPS foam ในการทำผนังนะคะ เพื่อการขนย้ายที่ง่าย การติดตั้งที่ง่าย สะดวกสบายต่อการขนย้ายนะคะ นี่ค่ะเห็นเขายกกันไหมคะผู้หญิงกับเด็กเอง นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะใช้โฟมอยู่ที่ 1.25 ปอนด์นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 120 เซน ยาว 300 เซน หนาอยู่ที่ 3 นิ้วนะคะ นี่ค่ะพี่เขาจะยกติดตั้งทำผนังแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สองคนก็ยกได้นะคะ นี่ใส่ซีไลน์เรียบร้อยพร้อมที่จะติดตั้งนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะกำลังยกขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวโมพาเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะกำลังยัดใส่ หนักเลย นี่ค่ะเดี๋ยวโมพาไปดูอีกข้างนึงนะคะ นี่ นี่ค่ะใส่ซีไลน์ง่ายกว่าที่ทุกคนคิดนะคะ การติดตั้งผนังโฟมนะคะ ถ้าช่างชำนาญชำนาญแล้วค่ะจะแป๊บเดียวแผงนี้นะคะ แผงทั้งหมดที่เห็นมานะคะ ช่างติดแค่ครึ่งวันเองค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะเห็นไหมคะ นี่นะคะนี่นะคะ ติดตั้งเพียงครึ่งวันแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ คอยติดตามแตงโมคลิปหน้านะคะ แตงโมจะพามาดูวิธีการฉาบโดยการขึ้นไวเมดในการฉาบนะคะ บ๊ายบายค่ะ